รู้รอบรอบรั้วกับเรื่องราวของเราชาว NT ในรอบรั้ว NT
สวัสดีค่ะเพื่อนพนักงานค่ะพบกับรายการรอบรั้ว NT รายการที่นำเสนอสาระและความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานขององค์กรและแวดวงดิจิทัลโทรคมนาคม สำหรับสัปดาห์นี้เรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับแนวปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาฝากเพื่อนพนักงานค่ะ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Personal Data Protection Act หรือ พี ดี พี เอ เป็นกฎหมายที่มีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองสิทธิเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนในฐานะเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล โดยกำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบให้องค์กรต้องปฏิบัติตามกฎหมาย บทบัญญัติในพระราชบัญญัติฉบับนี้จึงมีลักษณะแตกต่างจากกฎหมายฉบับอื่น กฎหมายฉบับนี้ไม่มุ่งเน้นบังคับให้กระทำหรือไม่กระทำเท่านั้นแต่กฎหมายฉบับนี้มุ่งส่งเสริมการสร้างความตระหนักรู้และกระบวนการทำงานเพื่อให้การกระทำใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลเป็นไปโดยเหมาะสมโดยตระหนักถึงมาตรการด้านความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล ความเป็นธรรมในการใช้ข้อมูลและความโปร่งใสต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของกฎหมายในการคุ้มครองสิทธิความเป็นส่วนตัวภายใต้หลักการของรัฐธรรมนูญ โดยกฎหมายไม่ได้มุ่งสร้างภาระในการเก็บและใช้ข้อมูลแต่ต้องการให้มีกระบวนการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลอย่างเหมาะสมปลอดภัยโดยคำนึงถึงสิทธิความเป็นส่วนตัวของบุคคลเพื่อให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้น NT จึงมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติดังกล่าวนี้ด้วยภายใต้พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดให้มีผู้เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลดังนี้ค่ะ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล Data Subject คือบุคคลธรรมดาผู้มีสิทธิตามกฎหมายซึ่งข้อมูลนั้นสามารถบ่งชี้ไปถึงบุคคลดังกล่าวได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล Data Controller คือบุคคลหรือนิติบุคคลซึ่งมีอำนาจตัดสินใจเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลได้แก่ บริษัทห้างหุ้นส่วนทั้งที่เป็นนิติบุคคลและไม่เป็นนิติบุคคลหรือผู้ประกอบกิจการธุรกิจฟรีแลนซ์ที่มีการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าหรือพนักงานภายในองค์กร NT ถือเป็นนิติบุคคลที่มีการเก็บ รวบรวม ใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าผู้ใช้บริการ เพื่อให้บริการลูกค้า NT ในฐานะผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล จึงต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับฐานทางกฎหมาย ที่ให้อำนาจไว้ซึ่งการเก็บ รวบรวม ใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขหรือข้อจำกัดต่างๆ ตามกฎหมายด้วย กล่าวคือ NT จะต้องเก็บ รวบรวม ใช้ และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า อย่างจำกัดตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ หรือขณะเก็บรวบรวม และห้ามใช้นอกเหนือวัตถุประสงค์ ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล Data Processor คือบุคคลหรือนิติบุคคล ซึ่งดำเนินการเกี่ยวกับการเก็บ รวบรวม ใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ตามคำสั่งหรือในนามของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล Data Protection Officer หรือ ดี พี โอ คือบุคคลที่ทำหน้าที่ในการดูแลรักษาข้อมูลส่วนบุคคลทั้งหมดภายในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลภายในหรือภายนอกองค์กรก็ตาม ดี พี โอ ได้รับการแต่งตั้งจากผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล มีหน้าที่ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้คำแนะนำแก่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง ตรวจสอบการดำเนินงานของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล สาม ประสานงานและให้ความร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเก็บ รวบรวม ใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล สี่ รักษาความลับของข้อมูลส่วนบุคคลที่ร่วงรู้ หรือได้มาเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ในฐานะผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ได้ดำเนินการจัดตั้งเจ้าหน้าที่ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือ ดี พี โอ เรียบร้อยแล้ว โดยมีนางสาวจันทนา เตชะสิรินุกูล รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานพัฒนาผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยี เป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ตามคำสั่งบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล Privacy Policy เป็นนโยบายภายในขององค์กร ที่วางแนวปฏิบัติหรือกำหนดทิศทางเกี่ยวกับการเก็บ รวบรวม ใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ของบุคลากรภายในองค์กร หรือหน่วยงานนั้นๆ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักการและเงื่อนไขตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล Privacy Policy อาจจะครอบคลุม Privacy Notice โดยพิจารณาเนื้อหาภายใน หากครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด ก็จะถือว่ามีการแจ้งวัตถุประสงค์ตามมาตรา ยี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว NT โดย เค เอ็ม Micro Team สายงานกฎหมายและบริหารงานกลาง ได้จัดทำแนวปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับศูนย์บริการลูกค้า NT พร้อมเผยแพร่เพื่อให้พนักงานภายในองค์กรได้รับทราบ โดยเพื่อนพนักงานสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ทางระบบอินทราเน็ต ที่หัวข้อข่าว NT ค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการรอบรั้ว NT ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ส่งเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกัน ดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหาย เพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเรา NT.